การนำเสนอข้อมูลหรือการแบ่งปันข้อมูลให้กับบุคคลอื่นในส่วนของโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยที่นิยมใช้ก็จะมีหนึ่งก็คือในเรื่องของการเขียนเป็นแบบเว็บบล็อกตอนนี้เนื่องจากว่าครูให้นักเรียนทำในส่วนของเว็บบล็อกเนี่ยนะครับ เวลานักเรียนทำแต่ละกลุ่มนะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือให้เรียนเรียงลำดับของการใช้งานเนี่ยให้ดีหนึ่งก็คือกำหนดเป้าหมายหรือว่าวัตถุประสงค์การเขียนเขียนบล็อกในที่นี้ก็คือหมายความว่าให้นักเรียนมองให้ออกว่าในส่วนของหัวข้อเรื่องที่นักเรียนจะนำเสนอเนี่ยเรื่องอะไรเนาะจากนั้นเรียนค้นหาข้อมูลนะจากนั้นมากำหนดเค้าโครงของของบทความที่นักเรียนจะนำเสนอเรียงลำดับโดยการพิมพ์ข้อความลงไปนะขนาดของบทความที่นักเรียนใส่ลงไปในเว็บบล็อกนะครับไม่สั้นเกินแล้วก็ไม่ยาวเกินพอประมาณพอจะสรุปได้นะก็คือประมาณกลางๆของของเรื่องที่อยากนำเสนอปัจจัยสำคัญที่ครูห่วงนักเรียนก็คือเรื่องของเรียนรู้กฎพื้นฐานด้านโครงสร้างของเว็บไซต์เรียนรู้กฎพื้นฐานด้านโครงสร้างของเว็บไซต์นั่นหมายความว่าเวลานักเรียนใช้เว็บบล็อกอะไรในการนำเสนอเนี่ยนักเรียนต้องไปดูวิธีการใช้งานเว็บบล็อกนั้นเนาะให้ให้เข้าใจด้วยนะครับพอนักเรียนเข้าใจปุ๊บนักเรียนก็จะใช้งานได้ง่ายขึ้นในการนำเสนอเนื้อหาในรูปแบบของเว็บบล็อกนั้นๆนะการตกแต่งเว็บบล็อก บทความให้สวยงามกรณีที่นักเรียนอยากจะใช้เว็บบล็อกหารายได้ นะโดยการใส่โฆษณาหรืออาจจะใส่ พิมพ์บทความใหม่ๆเข้าไปนะเพื่อให้คนติดตาม เว็บบล็อกของโรงเรียนก็สามารถหารายได้ด้วยเช่นเดียวกัน
วันนี้กลุ่มของพวกเราก็จะมานำเสนอเว็บบล็อกในหัวข้อเรื่องการป้องกันภาวะโลกร้อน โดยใช้ wix ดอท คอม ในการสร้างเว็บบล็อกนะคะ
เว็บบล็อกนี้นะ มี template ให้เลือกมากมาย แล้วก็มี interface แบบลากวางใช้งานง่าย แล้วก็มีฟีเจอร์มากมาย เช่น การแทรกเพลง การลิงก์กับโซเชียลมีเดียค่ะ
ส่วนข้อเสียของเว็บบล็อกนะคะ ได้แก่ หนึ่ง ใช้อินเทอร์เน็ตหนักพอสมควร สอง ฟังก์ชันและลูกเล่นต่างๆ ยังมีน้อย หากเทียบกับเว็บไซต์ที่สร้างเอง หรือเว็บไซต์สำเร็จรูป สาม แม้มีรูปแบบเทมเพลตให้เลือกใช้มากมาย แต่โครงสร้างเว็บยังคงตายตัว สี่ เนื่องจากเป็นบริบริการให้ใช้ฟรี หากเราทำผิดกฎของผู้ใช้บริการบล็อก เราจะถูกแบนและอาจจะถูกลบบล็อกได้ค่ะ
ค่ะ ฟังก์ชันแล้วก็โดยรวมของเว็บบล็อกของเรานะคะ เอ่อพอทุกคนกดเข้ามาก็จะเจอเป็นหน้านี้นะคะ ก็คือเป็นหน้าหลักหรือว่า Home นั่นเอง ส่วนตรงมุมขวานะคะ ก็จะเป็นเอ่อทางลัดนะคะ ที่ทุกคนสามารถกดแล้วมันก็จะไปที่ตรงนั้นได้บล็อกนะคะ ถ้าเกิดกดไปที่บล็อก ก็จะเป็นหน้าที่รวบรวมบล็อกทั้งหมดของเว็บบล็อกของเรานะคะ ที่ได้เอ่อนำเสนอไว้นะคะ ส่วนถ้าเกิดเรากดที่ปุ่ม Home นะคะ ก็จะกลับไปที่หน้าหลักเดิมนะคะ แล้วก็เนื้อหานะคะ โดยรวมจะแบ่งออกเป็น สาม ส่วน ส่วนแรกก็จะเป็นการเรียนออนไลน์ให้มีประสิทธิภาพค่ะ ส่วนที่สองก็จะเป็นรวมประสบการณ์การเรียนออนไลน์ของสมาชิกภายในกลุ่มนะคะ ส่วนที่สามก็เป็นข้อดีแล้วก็ข้อเสียของการเรียนออนไลน์ค่ะ แล้วก็เพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นมีการแทรกวิดีโอแนะนำการเรียนออนไลน์ไว้
ก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี โดยเทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ยมีมากมายในการอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตในการตัดสินใจ การทำเว็บบล็อก รู้จักเว็บบล็อกต่างๆ รู้จัก วี อาร์ เอ อาร์ เอ็ม อาร์ ว่าคืออะไร รู้จักการนำเสนอข้อมูล การแบ่งปันข้อมูล จริยธรรม จรรยาบรรณในการใช้เทคโนโลยี กฎหมาย
แนะนำการใช้เทคโนโลยีอย่างไรบ้างให้ปลอดภัย ไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัว ระมัดระวังการซื้อสินค้าจากอินเทอร์เน็ต หลีกเลี่ยงการใช้งานเว็บไซต์ที่ไม่ปลอดภัย